อ่านะครับ ผมก็ได้ทำการขึ้นรูปเสร็จแล้วสองฝั่งนะ ลักษณะงานก็ ประมาณนี้นะครับ สามารถดึงเลื่อนได้นะอ่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่ไม่คิดอะไรมากนะ สามารถ ให้มันเสร็จเท่านี้เลยก็ได้นะครับ ผมรับประกันให้เลยว่าทำตามนี้ยังไงก็ไม่ขาดไม่หลุดนะครับ เนี่ยสามารถปรับเลื่อนได้นะครับ แต่ทีเนี้ยคือสำหรับผมแล้วเนี่ยแค่นี้มันยังไม่สุดนะครับ อ่าเราจะมาเย็บปิดตรงนี้อีกนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงาม เพิ่มคุณค่าให้กับตัวชิ้นงานของเรานะครับ ทีนี้นะครับ มันจะ เราจะมาถัก ห่วงใส่ด้านหน้าอีกหนึ่งห่วงนะครับ ด้านหน้านี้นะ สิ่งแรกเลยเนี่ยให้เรา ดึงเชือกเข้ามาแบบนี้ให้มันชนกันแบบนี้ก่อนนะครับ ให้มันชนกันแบบนี้ปุ๊บ อ่าเราก็จะจับเชือกในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางด้านหน้านะครับ ที่เราเนี่ย จะใส่ ห่วงนะครับ จะใส่ห่วงตัวนี้นะ ทีนี้นะครับเราจะไปตัดเชือกเทียนนะครับ มาในความยาว สามสิบเซนติเมตรเท่าเดิม นะครับ เมื่อเราตัดมาแล้วเนี่ย เราจำไว้ว่าตรงนี้คือจุดศูนย์กลางนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคำว่าจุดศูนย์กลางเนี่ย ผมไม่อยากให้ไปยึดติดมากนักนะครับ ให้ให้แค่ประมาณเอานะ เมื่อเราประมาณเอาแล้วเนี่ยว่ามันอยู่ตรงนี้นะ ผมก็จะมัด อ่านะครับ สมมติว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยนะไล่มาแบบนี้ เนี่ยเราก็มัดอ่ะประมาณนี้จุดศูนย์กลางมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราจะมัดเหลี่ยมมานิดนึงประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการมัดบนมัดล่างเหมือนเดิมนะ เนี่ยมัดล่าง แบบนี้นะครับ มัดบน แบบนี้นะครับ มัดไปสักประมาณสิบรอบนะ ผมมัดมาแล้วสองรอบนะ ก็นับไปด้วยกันนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะสิบรอบผมว่ามันยังเล็กไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมัดต่อไปนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่า สิบสี่ เนี่ยกำลังสวยนะครับ เป็นการขึ้นรูปงานนะ ทีนี้นะครับ เราก็จะมาจับดูว่ามันอยู่จุดศูนย์กลางจริงไหม อ่า เราต้องเล็งฝั่งนี้ก่อน อันนี้อยู่จุดศูนย์กลางแล้วนะครับ เรามาดูฝั่งนี้ ทีนี้อยู่ศูนย์กลางไหม อันนี้ก็ศูนย์กลางเป๊ะพอดีนะครับ อ่า เมื่อมันเป๊ะแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการจุดเลยนะ ตัดปลายเชือกออกนะครับ ให้มันเหลืออยู่ฝั่งละ สอง นะ อ่า สองมิลลิเมตรนะครับ ก็จุด เวลาจุดไฟเนี่ย อย่าให้เปลวไฟเนี่ยมันมาโดนส่วนของตัวสร้อยนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ งานของเราจะเสียนะ ค่อยๆจุดนะครับ ทำใจนิ่งๆ ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ไฟฟู่นะครับ เพราะว่าไฟฟู่เนี่ยมันจะควบคุมทิศทางของเปลวไฟได้ดีกว่าไฟแช็กทั่วไปนะครับ ผมว่าไฟฟู่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ มาจับเลื่อนออกตรงนี้นะครับ จับเลื่อนออก ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราเนี่ยจะมามัดห่วงใส่ ด้านหน้ามันเนี่ยนะ แล้วก็จับห่วงมาเลย จะสังเกตดูว่าที่ผมถักห่วงมาแล้วเนี่ย ผมมัดให้มันแยกออกจากกันนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เราจะมาประกอบห่วงใส่ตรงนี้นะครับ เราก็เล็งดูนะครับว่ามันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางไหมนะครับ ห่วงจุดศูนย์กลางกับที่เราขึ้นรูปไว้หรือเปล่า มันอยู่ไหม ถ้ามันอยู่ตรงแล้วเนี่ย นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ย หนีบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการมัด มัดนะครับ เดี๋ยวเรามาเล็งดูอีกทีนึงว่ามันอยู่จุดศูนย์กลางไหม ถ้ามันอยู่จุดศูนย์กลางแล้วเนี่ย เราก็มัดให้มันแน่นเลยนะครับ ก็แบบนี้นะ นะครับ มันอยู่จุดศูนย์กลางแล้ว เราก็มัดให้มันแน่นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะใช้กาวร้อนนะครับ หยดเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ ก็ตรงที่มัดนะครับ ตึ๊บ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเราขึ้นรูปงานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัดให้มัน ตัดให้มันสุดแบบนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวมันหลุดนะ เพราะว่าเราใช้กาวร้อนติดไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำการเย็บด้วยไหมสีทองนะ เดี๋ยวเรามาเย็บกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเย็บกันนะครับ ผมก็จะตัดเชือกนะ ตัดตัวไหมเนี่ยมาสักประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตัดไอตัวของไหมทองนะครับมาหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะสำคัญเลยนะครับเมื่อเราตัดมาแล้วเนี่ย เราจะต้องจุดนะครับ ปลายของไหมทองไว้ทั้งสองฝั่งนะ อ่านะครับ เมื่อเราจุด ปลายของไหมทองเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มทำการเย็บกันได้เลยสอดเข้าไปในรูเข็มลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ดึงมา อ่ะนะครับในส่วนของการเย็บเนี่ยนะครับผมจะจับขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะ จับแล้วก็ โค้งลงข้างล่างแบบนี้นะครับ มัด เวลามัดเนี่ยนะครับ มัดให้ปลายเชือกเนี่ยมันชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้เห็นไหม เนี่ยนะครับให้มันชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับปลายเชือกนะ แล้วก็ดึงนะครับพอตึงๆมือพอนะ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการเย็บเนี่ย เราจะแทงเข้าตรงนี้นะครับ แทงเข้าตรงนี้ นะแป๊บนึงนะครับ เนี่ยเราจะแทงเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะกล้องมันไม่โฟกัสเลย นะครับแทงเข้าแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็เอาปลาย เชือกเนี่ยอยู่ใต้เข็มในลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ทำการดึงเลยนิ้วโป้งเนี่ยกดตรงนี้ไว้นะครับ เวลาดึงเนี่ยค่อยๆดึง แล้วก่อนที่เราจะดึงเข้ามาเนี่ยให้เราจับ เชือกเนี่ยมัดเข้าแบบนี้ก่อนนะครับนะ แล้วนิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ แล้วค่อยดึงเชือกแบบนี้นะครับ แล้วขึ้นเสาแรกเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเราจะ ทำช่องไฟช่องที่สองนะครับแล้วก็แทง ต่อกันมาในลักษณะแบบนี้นะ เชือกสำคัญต้องอยู่ใต้เข็มแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงค่อยๆดึงนะครับ การขึ้นงานเสาแรกเนี่ยต้องใจเย็นๆนะประมาณนี้นะครับ การเว้นช่องไฟนะ เราก็จะแทงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆดึง อ่านี่นะครับพอเราดึงมาได้เนี่ยนะครับแทงมาได้ อ่าสามช่องแล้วนะครับเราจะใช้นิ้วโป้งกดไว้แล้วก็ดึงฝั่งนี้ดึงปลายเชือกเนี่ยนะครับ ดึงเข้าแบบนี้นะอ่ะ เนี่ยนะครับเราก็จะมาแทงรูต่อไป การแทงเนี่ยนะครับให้ใจเย็นๆนะ การขึ้นงานเสาแรกเนี่ยให้ใจเย็นๆนะครับอย่าอย่าเพิ่งไปใจร้อนนะ ประมาณนี้นะครับเราก็จะแทงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ นะครับ ค่อยๆแทงนะครับ เราจะแทงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมาจรดกันนะ เห็นไหมครับช่องไฟที่ผมเว้นระยะไว้ เปิดช่องไฟไว้นะเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะทำไมกล้องมันไม่โฟกัสเลย แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะแทงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับค่อยๆแทงนะ การดึงเชือกเนี่ยนะครับให้ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นแบบนี้พออย่าไปดึงแรงมากนะครับ ดึงแค่ตึงๆมือของเรานะ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันมามันจะอยู่ในลักษณะนี้เราก็ดึงมัน ถอยออกมานะครับ แล้วก็จะแทงรูเข้าไปตรงนี้ ค่อยๆแทงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับแทงเข้ามา สำคัญเชือกจะต้องอยู่ ใต้เข็มตลอดนะครับ พอเราแทงมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ไอ้ปลายเชือกตัวนี้ เราจะพับมันลงมาอย่างนี้ นะครับ แล้วตัวนี้เราก็ จะแทงทับมันไปเลย ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับเมื่อเราแทงมาเนี่ยให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ เราจะมันยังไม่ชนกันนะสังเกตดูมันจะมันจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ เราจะเอามือกดแบบนี้นะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดไว้แบบนี้นะแล้วก็ดึงนะครับ ดึงแบบนี้แรงๆเลยนะครับ เห็นไหมว่าว่ามันจะรัดเข้ากับตัวสร้อยนะครับ มันจะรัดเข้ากับตัวสร้อย นะครับ และตรงนี้เนี่ยสังเกตดูนะครับ เนี่ยมันจะ มันจะชิดกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาแทงแถวที่สองนะครับ เราจะแทงตรงนี้นะครับแต่สังเกตดูมันจะมีช่องไฟอยู่ นี่นะครับ เราจะแทงตรงนี้ นะครับ แทงไปเลย นะครับ เราก็จะแทงไปเรื่อยๆนะ สังเกตดูมันจะมีช่องไฟของใครของมันอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ใช้เข็มเนี่ยนะครับ แทงไปเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แทงไปนะครับ ตามช่อง มันจะมีเป็นช่องไฟของใครของมันอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็แทงมาเรื่อยๆนะครับ แทงไปเลยมันจะเป็นวงกลมหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็แทงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพอมาถึงจุดนี้นะครับ ผมจะ มาบอกเทคนิคอีกทีหนึ่งนะ